พลังอันยิ่งใหญ่กำเนิดมาจากจิตวิญญาณอันใหญ่ยิ่ง Original E-Soul เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักเขากันครับ กับชีวประวัติ Electric Soul วีรบุรุษแห่ง Downfall คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาสปอยอนิเมะ To Be Hero X Electric Soul หรือ ESO เขาเป็นหนึ่งในฮีโร่ตัวจริง ซึ่งทำหน้าที่มาอย่างยาวนาน ในภายหลังเขาจะถูกเรียกว่า Old ESO เพราะการมาของ New ESO หรือว่าหยางเฉิงนั่นเอง แต่เพื่อเป็นการให้เกียรติเขา ผมจึงขอเรียกเจ้าตัวว่า Original ESO นะครับ มาดูข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนครับ Electric Soul เขาเป็นคนที่ใกล้เคียงกับนิยามของคำว่าฮีโร่ต้นตำรับเลยทีเดียวครับ เขาเป็นฮีโร่ที่อยากปกป้องผู้คนจากใจจริง ไม่หวังในชื่อเสียงหรือว่าเงินทอง ถ้าหากไม่ถูกบังคับให้ทำตามนโยบายของบริษัท สิ่งที่เขามักทำอยู่ตลอดก็คือการฝึกฝนร่างกายหรือออกไปปราบเหล่าร้าย
ดูจากความต่างส่วนสูงกับหยางเฉิงและใบสมัครนักแสดง ความสูงของเขาน่าจะอยู่ที่ราวๆ 195 เซนติเมตร ในส่วนของบุคลิก Original ESO เป็นคนที่สุขุม จริงจัง และพูดน้อย Original ESO เขาเกิดในปี 21 PC หรือ 21 ปีก่อนพันธสัญญา
จากนั้นในปี 1 PC Electric Soul ในวัย 20 ได้ร่วมมือกับฮีโร่จากทั่วโลก ในการยุติความบ้าคลั่งของซีโร่ในเหตุการณ์ Falling of Dawn หรือ Downfall จนถูกขนานนามว่าวีรบุรุษในตำนาน อีกทั้งตัวเขายังสูญเสียแขนขวาไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย เผื่อคนเข้าใจผิด อีโซไม่ได้เข้าสู้เซโร่แบบตัวต่อตัวนะครับ อ้างอิงจากคำพูดของมิกกี้ในตอนที่ 20 ว่าฮีโร่จากทั่วโลกได้ร่วมมือกันเพื่อหยุดซีโร่ แต่การที่เขาเป็นคนเดียวที่ยังยืนหยัด จึงอาจพูดได้ว่าเขาคือหนึ่งในฮีโร่ที่เก่งกาจที่สุดในยุคแรกเริ่ม ซึ่งข้อมูลพวกนี้มาจากวิดีโอในตอนที่ 7 ปี 36 AC ระบุเอาไว้ว่า 37 ปีก่อน Electric Soul ในวัย 20 ได้เข้าต่อสู้กับซีโร่ ดังนั้นเขาจึงเกิดในปี 21 PC และเหตุการณ์ Downfall จะเกิดขึ้นในปี 1 PC นั่นเองครับ